สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้ตั้งใจจะมาพูดคุยกับท่านในเรื่องของกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะครับ อย่างที่ท่านทราบว่าความสำเร็จในชีวิตนั้นล้วนต้องการกำลังใจครับ เพราะกำลังใจนั้นก็เปรียบเสมือนกับพลังงาน ที่เราจะสามารถใช้ในการขับเคลื่อนชีวิตไปสู่เป้าหมายที่ได้ตั้งใจไว้นะครับ ก็เปรียบกับพลังงานจากแบตเตอรี่ หรือพลังงานจากน้ำมันที่ใช้ในเครื่องยนต์กลไกต่างๆ ถ้าหากขาดพลังงานแล้วชีวิตก็เคลื่อนที่ไปได้ช้า หรือไปไม่ถึงเป้าหมายนั่นเอง โดยปกติผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีกำลังใจที่ดีอยู่แล้วครับ จากการปฏิบัติสมาธิภาวนา มาหลายภพหลายชาติ สิ่งนั้นย่อมทำให้เขามีกำลังสมาธิที่บริบูรณ์ มีกำลังความเพียรและมีความตั้งมั่นสูง แต่อย่างไรก็ดี เมื่อกลับมาจุติใหม่ มาเกิดในชาติภพปัจจุบัน บางครั้งท่านอาจจะอาจจะไปเกลือกกลั้วกับอบายมุข สิ่งที่ไม่ดีหรือเผลอทำผิดศีลต่างๆ นานากำลังนั้นอาจจะลดลงได้ครับ เพราะว่าศีลนั้นทำให้เกิดสมาธิ และสมาธิก็ทำให้เกิดปัญญา หากท่านผิดศีลก็จะทำให้เกิดเครื่องบั่นทอนในชีวิต ไม่ว่าท่านจะไปเบียดเบียนสรรพสัตว์ในข้อใดก็ตาม และนอกจากนั้น ผมยังพบว่าการทำผิดศีล จะทำให้จิตใจท่านนั้นไม่มีความเป็นปกติ เพราะท่านจะหวาดระแวงในเรื่องที่ท่านทำผิด และกลัวว่ากรรมนั้นจะกลับมาส่งผลต่อท่าน ณ การใดการหนึ่งในอนาคต ตามปกติผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีนิสัยกล้าหาญ พร้อมที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งนี้เนื่องมาจากอุปนิสัยจากชาติภพที่ผ่านมาที่ท่านมีความตั้งใจที่จะลงมาสืบทอดพระพุทธศาสนา ดังนั้นท่านจึงมีเจตจำนงอันแรงกล้า มีความตั้งจิตที่มีความตั้งมั่น ที่จะลงมาดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เพื่อใช้ชีวิตในการสืบทอดพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ดีบางท่านเมื่อลงมาเกิดแล้ว อาจจะหลงลืมภารกิจ หลงลืมความตั้งใจและเป้าหมาย อาจจะไปคบเพื่อนที่ไม่ดีคบเพื่อนชั่ว มั่วไปทางอบายมุข ล้วนส่งผลให้พลังชีวิตท่านนั้นลดน้อยถอยลง และส่งผลกรรมในทางกลับกันต่อผลลบในชีวิตได้เป็นอย่างมากครับ เมื่อกรรมส่งผลต่อชีวิตทำให้อุปสรรคในชีวิตของท่านนั้นมาก ทั้งนี้ก็ย่อมส่งผลต่อกำลังใจในการดำเนินชีวิตของท่าน ทำให้ถูกถดถอยลงเป็นอย่างมากนั่นเองครับ ชีวิตเมื่อมีกำลังใจนั้น ท่านจะมีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องตกเป็นทาส เป็นเงาของผู้อื่น ใช้ชีวิตของเราดำเนินไปโดยมีการควบคุม ถือหางเสือ ถือพวงมาลัย ไม่ปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปตามเหตุการณ์หรือสิ่งแวดล้อม ให้เรามีเครื่องมือที่จะเผชิญกับปัญหา และความยากลำบากในชีวิต ให้เราสามารถรักษาไว้หรือเพิ่มพูนกำลังกาย กำลังความคิด ไม่ย่อท้อ เมื่อต้องเผชิญกับโชคร้าย ให้เราทำงานได้ดี และได้มากกว่าปกติ ด้วยวิธีที่รู้จักเอากำลังใจ เข้ามาช่วยกำลังกายและกำลังความคิด ให้รู้จักดับอกุศลจิตที่เป็นโทษและเป็นภัยต่อตัวเรา เช่น ความกลัว ความโกรธ ความโลภ ความอิจฉาริษยา ความทุกข์ร้อน ความวิตกกังวลต่างๆนานา ล้วนเป็นเครื่องบั่นทอนกำลังจิตทั้งสิ้น เมื่อเกิดเคราะห์ร้ายก็ดี อุปสรรคใดๆในชีวิตก็ดี ถ้ายังมีกำลังใจมั่นคงอยู่ เราจะไม่เป็นไปตามกระแสชีวิตที่ตกต่ำหรือพลาดพลั้ง ถ้าเราต้องการสร้างอนาคตอยู่เบื้องหน้า ในเบื้องหน้านั้นก็ยังมีความหวังที่จะได้ประกอบกิจให้เป็นประโยชน์ต่อไป มีโอกาสที่จะสร้างคุณความดี สร้างกุศลบารมี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตนั้นหากมีกำลังใจ ท่านจะมีหนทางที่จะก่อคุณประโยชน์ให้แก่ตัวและแก่ส่วนรวมอีกมาก สามารถที่จะเปรียบเทียบให้เห็นดังนี้นะครับ ถ้าท่านไม่ขึ้นถึงยอดไม้ ก็ยังมีกิ่งก้านสาขาที่จะให้ไต่สูงขึ้นไปอีก หรือถ้าตัวเราเองจะทำอะไรอีกไม่ได้แล้ว อย่างน้อยก็ยังมีทางอบรมปลูกฝังบุตรหลานในความรับผิดชอบ ให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ให้เขามีความคิดมีทักษะที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคต อย่างเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นคนดีและเป็นคนเก่งนั่นเองครับ ในการสร้างฐานะความเป็นอยู่ก็ดี ในการสร้างอนาคตที่รออยู่เบื้องหน้าก็ดี เราจะขาดกำลังใจมิได้เลย ถ้าขาดกำลังใจ ชีวิตก็คงจะย่อยยับไปกับชะตาชีวิตที่หาความแน่นอนมิได้ ฉะนั้นเราจึงควรสร้างกำลังใจให้ตัวเอง อันเป็นการสร้างชีวิตในอนาคต หรือการสร้างอนุชนรุ่นหลัง ให้ได้ถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ